ปุ๋ยหกเดือนถึงจะเป็นปุ๋ยนะต้นฟางข้าว
อืมอืม
แต่ถ้าย่อยอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเนี่ยตัวนี้มันกลายเป็นปุ๋ยได้เนี่ย
อืม
เนี่ยวัดได้เลยตัวนี้นะค่า โอ เอ็ม ตอนนี้นะ บานตะเกียงเลย
เหรอ
เนี่ยการทับเปื่อยได้ขนาดเนี้ย
อืม
ไม่ต้องกลัวเลย นี่คิดดูดิเนี่ยแล้วต้นเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงมากเนี่ย
อืม
เนี่ยดูแล้วรากมันก็เกาะดิน เนี่ยเกิดจาก
นี่ต่อสั่งต่อสั่ง
เนี่ยตอซังตอชัดๆเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่เกิดจากเมล็ดจะเห็นได้เกิดจากตอเนี่ยเห็นไหม
เออเออเออ ใช่
เนี่ย เห็นไหมนี่คือ เนี่ยมันจะช่วยประหยัดตั้งเท่าไหร่
อืมอ่าแหวกหน่อยดิแหวกหน่อยดิ
ประหยัดต้นทุนเยอะเลยนะเนี่ย
อืมทั้งเมล็ดข้าวไม่ต้องต้นไม่ต้องหว่านไม่ต้องไถ
อืม
เนี่ยย่อยได้เลย
อืม
ย่อยเสร็จใช่ไหมนี่ก็จะกลายเป็นปุ๋ยใช่ไหมดูดิน
อืม
เนี่ยดินอย่างเงี้ยเป็นดินที่เขาเรียกนี่แหละที่ว่าดินที่มีปุ๋ยที่มันฟื้นแล้วอะ
อืม
เนี่ยธาตุอาหารเพียบ
อืม เยียบเลยโอ้โหดินดีด้วย
เนี่ย เนี่ย ปุ๋ยเราก็หว่านน้อยลงว่าปุ๋ยหว่านน้อยลง ต้นทุนก็ลดลงอีกเนี่ย ถึงถึงจะเหลือจะทำน้ำไม่ทำอย่างนี้ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงไม่คิดทีอย่างนี้แล้ว อะไรก็หมด
ดูดูเสียงอะไรเหมือนอะไรป๊อกป๊อกป๊อกนะมันแตกนะ
อ่าเปลี่ยน
มันเบียดกันเนี่ย
อ๋อ
พวกน้ำอะไรเงี้ย
อืม
อย่างนี้เขาระยะเวลาอะไรเงี้ยพวกนี้เขาความชำนาญเขามีอยู่แล้วนะ
อืม
การเอาน้ำออกอะไรนะ
ใช่ ก็คือน้ำก็ใส่แค่ช่วงแรกเนี่ยช่วงที่เข้าเริ่มเติบโตช่วงแตกกอช่วงย่อยสลายเนี่ยอันนี้คือนี่ตั้งแต่แรกเนี่ยเขาไม่ได้เติมอีกเลยเนี่ยก็คือตั้งแต่ช่วงแรกช่วงที่ย่อยก็คือปล่อยให้มันแล้วก็มันจะแห้งก็ปล่อยมันแห้งไปถ้าจะมีก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
แล้วก็ช่วงนี้คือช่วงเข้าเดินกอเนี่ยเข้าแตกกอเนี่ยน้ำไม่ควรจะมีถ้ามีปั๊บมันจะรัดกอ
อืม
รัดกอปั๊บเนี่ยแทนที่ข้าวเนี่ยมันจะแตกออกข้างๆมันจะพุ่งขึ้นข้างบนอย่างเดียวหนีน้ำนี่คือนี่คือเป็นธรรมหลักธรรมชาติเลยแล้วถ้าช่วงนี้ไอ้น้ำแบบขลุกขลิกน้ำน้อยๆไม่ต้องมากเท่าไหร่มันมันก็จะแตกกอขยายกอ
อ๋อ อืม ก็ออก
แล้วก็
นี่ก็เรื่องแต่
แล้วก็ปุ๋ยเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยปุ๋ยเนี่ยมันไม่ต้องกลัวหรอกอันนั้นเป็นอันนั้น
นี่มันออกรวงกันนะเนี่ย นะ
อันนี้ไม่ใช่
เป็นต้นเลื้อข้าวเลื้อ
ต้นข้าวเก่า
เนี่ยบอกเลยเนี่ยห้าสิบถังก็กำไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไม่ไม่ต้องถึงแปดสิบเก้าสิบถังด้วย
ก็แค่หว่านปุ๋ยอย่างเดียวเองอะ
อ่าก็ลงทุนแค่ปุ๋ยฉีดยาแค่นั้นเอง
หว่านปุ๋ยและฉีดยาท่านเองไงเพราะอย่างอื่นไม่ได้ลงทุนเลย
อ่า
เกี่ยวข้าวเหลือค่าเสียค่าข้าวอ่า
เหลือก็เหลือเกี่ยวใช่ แล้วที่นี่ผมชอบอยู่อย่างนะเวลาตีราคาตีตีราคาข้าวนะเข้ามาดูก่อนตีกันในนา
อ่า
ตีว่าโอเค
ดูข้าวเลยนะ
ใช่ครับตีตีราคาในนานะ
เหรอ
ตีว่าโอเคให้เท่านี้เอาไหมแล้วเขาแล้วก็เราก็เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวขึ้นมาปั๊บเดี๋ยวเขารถมารอลากเลย
เออ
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 เออ ก็บอกว่า
เขารู้เนี่ยว่าข้าวแต่จริงๆมัน
ใช่ โอ้ยดูยิ่งยิ่งถ้าเขาบดดูเนี่ยมันจะรู้เลยว่าเข้าใช้เคมีใช้อินทรีย์ ลักษณะคนละอย่าง แล้วถ้าอย่างน้ำเสริมเขารู้อยู่แล้วว่าเสริมเนี่ยไม่เคยเล่นเคมีอยู่แล้ว ราคาก็จะถ้ารู้ว่าใช้อินทรีย์นะบวกอีกห้าร้อยครับ บวกตันละห้าร้อย
อันละห้าร้อยอ่ะ
บวกเพิ่มอีกอ่ะตันละห้าร้อย
โอ้
อ้าวเหรอ
<laughs> ผมบอกผมบอกว่าเนี่ยมันไม่เหมือนไม่เหมือนกับแถวต่างจังหวัด แถวนอกโน้นนะขนไปให้เขาก็ให้ราคาเท่าไหร่ก็ต้องก็ต้องยอม เนี่ย ครับเลยบอกได้เลยว่าถ้าไม่ถ้าราคาข้าวอย่างนี้นะไม่เปลี่ยนวิธีการ
ใช่
อย่างนี้นะ เท่าไหร่ก็ไม่เหลือครับมีแต่เป็นหนี้ ทำให้เขาเป็นทำให้คนอื่นเขาหมดอะทำให้พ่อค้ากลางหมด เนี่ย เนี่ยดูนะมันย่อยมาเนี่ยกลายเป็นปุ๋ยอีกชั้นเนี่ยปุ๋ยก็ใช้น้อยลงเนี่ย เนี่ยอาจารย์โทรมาแล้ว ครับอาจารย์ <laughs> ตายตายอาจารย์ดูแล้ว ก็ก็ค่อยๆข้างบนก็ไหม้ลงไปอะฮะก็เหลืออยู่ล่างๆอ๋อครับ คิด อืม
ไปไปต่อ ไป
อืม
ไป